New Say Hello หก สำหรับชั้นป .หก ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม มาเรียนต่อหน้า หกสิบสี่ นะครับผมหนังสือ Smile สองนะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สอง ในส่วนที่เป็น Student นะครับ เป็นหนังสือเรียน หน้า หกสิบสี่ นะครับ นั่นก็คือ play days play แปลว่าเล่นนะครับ day แปลว่าวัน ดังนั้น play day นะครับ ไม่ได้แปลว่าเล่นวันนะครับนะ แต่แปลจากข้างหลังมานะครับ คือวันวันเล่นคำว่าวันเล่นในที่นี้ก็คือวันที่นักเรียนได้เล่นอย่างสนุกสนานนั่นเองนะครับนะวันเล่น คุณครูก็เลยแปลให้วันที่เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ เสริมเข้าไปให้แปลได้เข้าใจง่าย Listen ให้ฟังนะครับ and และให้ point ให้ชี้ฟังและชี้ ดังนั้นนักเรียนฟังคลิปเสียงเลยครับ
Smile two,
ขอไปครับ
Unit six, Play Days.
Students' Book, Unit six, Lesson one. Exercise one. Listen and point.
Riding a bike. Playing football. Singing. Dancing. Running.
นะครับ riding a bike นะครับ riding ในที่นี้นะครับผมอยู่ๆก็เป็นคำพูดขึ้นมา แต่ถ้าเป็นประโยคจริงๆนะครับ แปลว่าการขี่นะครับนะถ้า riding เติม ing คำกริยาเติม ing ขึ้นมาโดยที่ไม่มี verb to be ไม่มีประธานนะครับ แปลว่าการขี่นะนี่คุณครูสอนตามหลักไวยากรณ์อย่างนี้นะครับ การขี่ a bike ก็คือขี่จักรยาน playing football นะครับ ก็แปลว่าการเล่นฟุตบอลนะครับ running นะครับ แปลว่าการวิ่งนะครับนะ อยู่ๆก็ running ขึ้นมา ก็แปลว่าการวิ่ง dancing นะครับ ให้แปลว่าการเต้นนะครับ singing ก็แปลว่าการร้องเพลงนะใส่การเข้าไปนะครับ แต่คุณครูเขียนว่าร้องเพลงก็เป็นที่เข้าใจนะครับนะนักเรียนจำให้ได้นะครับนะ playing football นะครับ เป็นรูปอย่างนี้เล่นฟุตบอล ถ้าปั่นจักรยานให้ใช้คำว่า riding a bike หรือ riding a bicycle นะครับ หรือถ้ามีประธานนะครับก็ ride เฉยๆนะครับอ่ะมาดูกันต่อข้างล่างแล้วก็จะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือ listen นะครับให้ฟัง point ให้ชี้นะครับ and และ say ให้พูดตาม ให้ฟังให้ชี้ให้พูดตามนะครับ ขอไปครับผมนะ เพราะว่าจะไอนะครับนะ คันคอต้องดื่มน้ำร้อนหน่อย มาฟังคลิปเสียงกันเลยนะครับ
Student's Book, Unit six, Lesson one. Exercise two. Listen, point and say.
Singing, riding a bike, dancing, running, playing football.
โอเคนะครับ singing นะครับ ไม่ต้องแปลให้แล้วนะครับนะดูตามภาพก็คือการร้องเพลงหรือร้องเพลง riding a bike นะครับ การปั่นจักรยานหรือขี่จักรยานหรือปั่นจักรยาน ขออภัยครับแม่ใจอีกแล้ว <coughs> dancing นะครับผมการเต้นรำหรือเต้นรำ running นะครับ การวิ่งหรือวิ่ง playing football นะครับ การเล่นฟุตบอลหรืออ่าเล่นฟุตบอลนะครับ จบนะครับ ดูตามภาพหน้า หกสิบสี่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,